อัปเดตด่านใหม่ 14 มีนาคม ด่านลอสแองเจิลส์ ระดับความยาก 3 ดาว และเกรทวอลระดับความยาก 4 ดาว เตรียมตัวลุยด่านใหม่พร้อมกันในไม่ช้า ตรงเวลาเป๊ะ <laughs> เที่ยงคืนเป๊ะ วันที่ 14 แล้วนะครับผม นี่วันพฤหัสที่ 14 มีนาคม แหมด่านใหม่ อยากเล่นแล้ว <laughs> ทำไมไม่เห็นมีอัปเดตอะไรเลย ไหนอะด่านใหม่อะ ไหนดูด่านใหม่หน่อย <laughs> ไหนวะ ด่าน 4 ดาวเหรอ ไหนวะท่านผู้ชม ไม่เห็นจะมี นิว ก็ไม่เห็นจะมีเลยเนี่ย กว่าจะมาโถ่เอ้ย นี่ครับ ด่านมาแล้วฮะ ลอสแองเจิลกับ แกรนด์วอล เดี๋ยวเอาด่านนี้ก่อนเลย ลอสแองเจิล <laughs> ตาแรก โอ้โหอย่างไวนี่ โอ้ my god จนยับยับไป หาเอ้ย นี่ตาแรกของผมจริงๆนะเนี่ย ตาแรกยังวิ่งเซียนขนาดนี้อะครับ นี่เซียนแล้วเหรอวะ <laughs> กล้าพูดเนาะ โอ้โหเรื่อง ล่วงเฉย ไป โอ้โห ที่ผมวิ่งได้อย่างนี้ผมดูพี่จีนบ่อยนะครับ เลยจำทางได้นิดหน่อย ชนไปเลย เอ้าเฮ้ย ลงล่างเฉย ฮะ ตาแรกจริงๆนะ เดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อ ดูจากสถิติได้เลย รอตั้งนานเย็ดแม่กว่าด่านนี้จะมา เอาครับ ก็ ด่านต่อไป นี่ เป็นด่านยากขึ้นมาอีกดาวหนึ่ง มีคนจะมา <laughs> เล่นด้วยวะ ไปดีครับ โอ้โห ว้าว มา ด่านนี้ผมก็จำทางได้นิดนึงเนี่ย ผมจำได้แค่เริ่มต้นนั่นแหละที่มันเหินข้ามทะลุหลังคาไป <laughs> จำได้แค่นี้แหละ นี่ใช่ป่ะ อุ้ย โอ้โห นี่โอ้ย คนนั้นแม่งเขาเป็นงานเป็นการวะเฮ้ย อุ้ย <laughs> ชนยับ นี่โอ้โหโซ่ ไป ไปเอาวะที่หนึ่งแล้วครับ แหมคนนี้เขาก็เป็นงานเป็นการอยู่เลยเนี่ย หรือเขาเคยเล่นก่อนวะ ถ้าเล่นก่อนผมแล้วได้แค่นี้นี่ ก็ยังไงยังไงอยู่นะครับ โอ้โหชนจนได้ โอ้ย <laughs> นึกว่ากดอุ้ยทางนี้ โจ้ ลืมไปเลย ทางเมื่อกี้มันต้อง อันนี้ทางไหนวะเนี่ย <laughs> กูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ไม่ก็ดูเส้นใจอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย ฮะ ที่สองอ่ะ โจ้ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ ด่านใหม่2ด่านนี้ ชอบหรือเปล่าครับนะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับด่าน Los Angeles กับ Great Wall ครับผม ผมขอฝากไว้ว่า อย่าลืมกดไลค์นะครับ <laughs> บ๊ายบาย